คือรู้จักตัวเองนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการลงทุนนะครับ ข้อ สอง ก็รู้จักตลาดนะครับ TFEX นะครับ รู้จักช่องทางการส่งคำสั่งการซื้อขายนะครับ แล้วก็ช่องทางการเปิดบัญชีนะครับ
เราต้องทำความรู้จักสินค้าในตลาด TFEX นะครับว่าเป็นอย่างไร มีกลไกในการซื้อขายที่แตกต่างจากหุ้นอย่างไร
เซ็ต ห้าสิบ Futures เนี่ยราคาก็จะเคลื่อนไหวตามดัชนี เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ส่วน Stock Futures เนี่ยราคาก็จะเคลื่อนไหวตามหุ้นอ้างอิงนะครับที่สัญญา Futures ตัวนั้นไปผูกไว้
Go Online Future เพราะอัตราแลกเปลี่ยนหรือค่าเงินบาทเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะการติดตามข้อมูลจะค่อนข้างที่จะง่ายและสะดวกกว่า
สินค้าอ้างอิงเราเนี่ยอ้างอิงตาม Thomson Reuters นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเทรดตามราคานะครับคู่เงินในตลาดโลกได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว แล้วก็มั่นใจได้นะครับว่ามันปลอดภัยนะครับ
TFEX Rubber Future นะครับมันก็คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงกับราคายางแผ่นดิบรมควันชั้นสามนะครับหรือ อาร์ เอ เอส สามนั่นเองนะครับ
เราสามารถแบ่งกลยุทธ์ได้เป็น สี่ แบบ ก็คือ Scalping Day Trade Swing Trade และ Position Trading
ฟิวเจอร์สมีภาระทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ส่วนออปชันเองนะครับ ผู้ซื้อจ่ายเงินได้สิทธิ์ ผู้ขายนะครับได้รับเงินแล้วมีภาระ